เป็นการแข่งที่สุดยอด นักแข่งทุกคนขับกันอย่างดุเดือด และตอนนี้ไปดูเลย พวกเขากำลังกดดันอย่างมากตอนนี้ ไม่มีใครแรงไปกว่าพ่อหนุ่มเอเดนแจ็กสันจากคารีแล้วครับ ใช่เลย ลาโมสพูดถึงความเป็นไปได้ที่แจ็กสันจะมาเป็นนักแข่ง เอฟ วัน และอีกไม่กี่รอบที่เหลือ เราจะได้รู้ผลกันแล้ว บรรยากาศที่นี่คึกคักมาก และเราไม่สามารถขอให้ เอฟ สอง จบไปได้ดีกว่านี้อีกแล้ว ในอาบูดาบี และจังหวะสำคัญของเอเดนแจ็กสัน เป็นการแข่งที่เหลือเชื่อชัยชนะนี้เหมาะแล้วกับสุดยอดนักขับ อย่างเฉียบเลย หลังจากนี้ชัวร์เลยพ่อหนุ่มแจ็คสันเนี่ยปังๆแน่นอน ในอีกไม่ช้าจะมีแถลงการณ์จากทีม เอฟ วัน พ่อหนุ่มคนนี้ อนาคตสดใสแน่นอน เอดิน ตอนนี้คุณกำลังก้าวกระโดดขึ้นมารายการ เอฟ วัน ไม่แปลกใจเลยถ้าใครที่ตามคุณมาตลอดการแข่ง รู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่กำลังจะอยู่หลังพวงมาลัย ในการแข่งขันแรกของคุณ พูดตามตรงเลยนะครับ ผมไม่คิดว่าจะมาเร็วขนาดนี้ ทีมได้มอบโอกาสพิเศษที่สุดในชีวิตผม ฝันผมเป็นจริงแล้ว เออ แล้วก็คำถามคุณนะครับ ขอตอบว่าผมรู้สึกเหมือนเป็นเด็ก ที่รายล้อมไปด้วยท่ามกลางฮีโร่ของผม ประมาณนั้นเลย ถึงขั้นต้องหยิกตัวเองบ่อยๆเลยแหละ อาจฟังดูปลื้มปิ่มมากไปหน่อยนะครับ แต่เวลาที่อยู่ในสนาม ความเร็ว เสียง และบรรยากาศต่างๆ ทุกคนเท่ากัน ก็แค่หวังว่าผมจะอยู่ตรงนั้นเช่นกัน เอ่อ แล้วสรุปยังไงกับแคสเปอร์ อาคาแมนครับ คุณรู้สึกหวาดกลัวบ้างหรือเปล่า ที่มีนักขับมากประสบการณ์เป็นเพื่อนร่วมทีมของคุณในการแข่ง เอฟ วัน ครั้งแรก แล้วความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมมองแคสเปอร์เป็นตัวอย่างแบบแบบอย่างที่ดีเสมอมา ผมเติบโตมีรูปเขาแปะบนผนังห้องนอนเลยครับ คุณรู้ไหม ผมฝันมาตลอดว่าผมจะเป็นเหมือนเขา แต่กลับกลายเป็นว่ามาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาซะงั้น เอ่อซึ่งมันก็ดีมากแล้วสำหรับผม ผมจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่ดีที่สุด เหนือสิ่งอื่นใด ตำนานทุกเรื่องต้องเริ่มต้นจากที่ไหนสักแห่งใช่ไหม เอเดน เคยสงสัยว่าคุณรู้สึกอย่างไรต่อการเปรียบเทียบที่ชัดเจนระหว่างคุณกับนักแข่งคนอื่นๆ เหมือนกับคุณเขาย้ายจาก เอฟ สอง ไป เอฟ หนึ่ง เมื่อฤดูกาลที่แล้ว คุณอยากบอกอะไรกับสื่อที่นี่และแฟนคลับของคุณ ใครๆที่เรียกคุณว่าเดวอนบัตเลอร์คนใหม่ เดวอนบัตเลอร์คนใหม่กันเหรอครับ ผมโอเคมันนะ แต่นั่นหมายความว่าเราลืมของเก่าได้แล้วสินะ นายเปิดตัวได้ดี พวกเขาชอบนาย ฉันไม่รู้ว่านายกังวลอะไรอยู่ ขอบคุณ นายนายรู้ทุกอย่างวันนี้จะออกมาดี ก็แค่ทำเหมือนที่นายทำใน เอฟ สอง สบายสบายนะ เออขอบคุณครับไบรอัน ผมแค่ไม่อยากให้คุณไม่สบายใจ เอานะเอเดน นายทำได้ นี่เป็นกลางปีของออสเตรเลียที่สุดยอด แต่ยังมีเวลาเหลืออีกมากสำหรับดราม่า มีแน่นอนครับพ็อปปี้ทั้งสองคนกำลังต่อสู้อย่างหนักมากจนถึงตอนนี้ หวังว่าพวกเขาจะไม่ขัดแข้งขัดขากันจนล้มนะครับ เพราะว่าวอนตามมาติดๆ เขาก็อยากจะแซงเหมือนกัน เอเดน แคสเปอร์ นั่นไม่จำเป็น เราต้องการให้คุณป้องกัน เออ ไม่เป็นไร พวกเราทำได้ มาแล้วครับ บัตเลอร์ ทั้งสามจะเข้าโค้งสิบเอ็ดพร้อมกัน โอ้ บัตไลแล้ว โอ้ ไม่จริง อาคาแมนออกข้างทางไป และดูเหมือนว่าจะได้รับความเสียหาย เป็นไงบ้าง แคสเปอร์ โอเคไหม โอเค เขากำลังกลับมาที่ grid นายแค่มีสมาธิการแข่งเข้าไว้ เอาละ เราได้มันมาแล้วดราม่า คิดว่าคืนนี้ต้องจุดพลุจากโรงรถอัลฟาทรีแน่คืนนี้ แน่นอนว่าเราต้องมี ดูสิ มันเป็นการเคลื่อนไหวที่ช้าของเดอะวอน แต่คุณคงไม่อยากเห็นเพื่อนร่วมทีมสองคนปะทะกันแน่นอน แต่อาคาแมนคงจะเดือดดาลแน่เมื่อเห็นสิ่งนี้ แน่นอนที่สุดผมจะบอกหลายคนว่าผมไม่สบายใจเหมือนกัน ที่เห็นเอเดนแจ็กสันไม่ใช่สิ่งที่เขาควรเป็นในการแข่ง เอฟ วัน ครั้งแรก เออแคสเปอร์ ฟังผมหน่อย ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ใช่ความผิดผม เหรอ ไม่ใช่ความผิดนายแล้วความผิดใครล่ะ แล้วไอ้หน้าไหนมานั่งอยู่รถนายล่ะตอนนั้นหึนายนี่ช่างน่าสมเพชจริงๆ ไม่ยอมรับผิดด้วยซ้ำว่าทำผิดไปแล้ว คือผม พวกเขาจ้างนายมาได้ไงเนี่ย โอ้ เออบัตเลอร์ เออเดอะวอน โทษทีผมไม่ทันเห็น อะไร เหมือนที่บนสนามวันนี้งั้นเหรอ นายเกือบเอาฉันออกเลยนะพวก พะนี่ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นายปาดเข้ามา ฉันสาบาน และฉันก็เห็นแคสเปอร์ออกข้างทาง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พวก ฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่านั่นจะเป็นอะไรก็ตาม ทั้งหมดความผิดนาย อย่าพยายามโยนความผิดให้คนอื่น เพราะนายยังไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เออ โทษทีเอเดน พวกเราขอเวลาไม่นาน ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่านั่นเป็นเพียงกรณีนักขับมือใหม่เท่านั้นนะครับ ความผิดพลาดของมือใหม่รถมันต่างไปนิดหน่อยสำหรับเอเดนที่เคยเป็นนักขับ เอฟ สอง คุณเคยค้นหาจุดยืนอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ทั้งๆที่ขยับจาก เอฟ สอง มีอะไรแนะนำในฤดูกาลแรกเขาไหม เอ่อ ออกไปไกลทางผมประมาณนั้นแหละฮะ แล้วก็คุยกับเพื่อนร่วมทีม ไม่ใช่ว่าจะมาทำเป็นนิสัยมันนะ เกือบพร้อมแล้วเอเดน แค่อยากจะลองเช็คเสียงหน่อย เออ ได้เลยครับ จริงเหรอเนี่ย แคสเปอร์คงสงสัยว่าอัลฟาทารีคิดอะไรอยู่ นั่นดีเลย ขอบคุณเดบอน โอเค เอเดน เรามาคุยเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมทีมคุณกัน